ลูกพลับ หก ประโยชน์สำคัญที่ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น หนึ่ง เพิ่มภูมิต้านทาน ป้องกันไม่ให้เป็นหวัดง่าย คุณรู้ไหมคะว่า ลูกพลับมีวิตามินซีสูงมาก วิตามินซีตัวนี้เป็นตัวหลักที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง เหมือนเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้ร่างกายสู้กับเชื้อโรคต่างๆ ทำให้เราไม่ป่วยง่าย และยังช่วยป้องกันโรคหวัดได้อีกด้วยนะคะ แถมวิตามินซียังช่วยให้ผิวและเนื้อเยื่อของเรามีความยืดหยุ่นและแข็งแรงขึ้นด้วย สอง ช่วยชะลอความแก่ ผิวพรรณสดใส นอกจากวิตามินซีแล้ว ลูกพลับยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกหลายตัวเลยค่ะ สารเหล่านี้จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายที่เกิดจากอายุที่เพิ่มขึ้นได้ดี ทำให้ผิวพรรณของเราดูดีขึ้น เนียนใส และสุขภาพผิวก็ดูเปล่งปลั่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ใครอยากสวยอยากใสต้องไม่พลาดเลยค่ะ สาม ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ในลูกพลับมีสารไลโคปีน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้ค่ะ โดยเฉพาะมีงานวิจัยที่ชี้ว่าสามารถช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งปอด การทานเป็นประจำจึงเป็นการช่วยดูแลสุขภาพของเราในระยะยาวได้ดีมากๆค่ะ สี่ บำรุงสายตามองเห็นชัดเจน สำหรับใครที่ต้องใช้สายตาเยอะๆ จ้องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์นานๆตลอดวัน ลูกพลับถือเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะเขามีสารสำคัญที่ชื่อว่าลูทีน และซีแอนทีน สารอาหารสองตัวนี้จะบำรุงจอประสาทตาของเราโดยตรงเลยค่ะ ช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดเจน และยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคตาที่มากับอายุ เช่น โรคต้อกระจกด้วยค่ะ ห้า ควบคุมความดันโลหิต ดูแลหัวใจและไตให้ดี ลูกพลับมีแร่ธาตุสำคัญอย่างโพแทสเซียม ซึ่งมีหน้าที่ช่วยปรับสมดุลเกลือโซเดียมในร่างกายของเรา ทำให้ความดันโลหิตของเราอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่สูงจนเกินไป นอกจากนี้ยังช่วยให้ไตทำงานได้ง่ายขึ้น ถือเป็นการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่ดีทางอ้อมค่ะ หก มีใยอาหารสูง ช่วยลดน้ำตาลและทำให้ขับถ่ายดี ลูกพลับมีใยอาหารหรือไฟเบอร์ที่สูงมากเลยค่ะ ใยอาหารที่ละลายน้ำได้ จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ระดับน้ำตาลไม่พุ่งเร็วเกินไปหลังมื้ออาหาร ดีต่อผู้ที่ต้องควบคุมน้ำตาลมากๆ ส่วนใยอาหารอีกชนิดก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ทำให้การขับถ่ายของเราเป็นไปอย่างดี ป้องกันอาการท้องผูก ลำไส้สะอาด สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะ